เชียงใหม่ บางคนมาเป็นสิบๆครั้ง ค้นหาจุดหมายปลายทางต่างกันทุกครั้ง ส่วนบางคนมากี่ครั้งก็ติดอยู่กับที่เดิมๆ มนต์เสน่ห์ร้านเดิมๆ ถนนสายเดิม แต่ถ้าถามถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว แม้แต่คนเชียงใหม่เอง ผมเชื่อว่ามีหลายสถานที่มากๆ ที่เขาก็ยังไม่เคยไป
I'm going to the backwoods and my feet are raised up high. Going to do a little off-road in my
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับนักเดินทางทุกเพศทุกวัยที่พร้อมไปลำบาก สามารถรับชมและสบถด่าได้ในเวลาเดียวกัน เพราะผู้จัดทำไม่ได้ยินนะจ๊ะ
อีก300 เมตร ที่ทางหลวงชนบทเชียงใหม่ 3010
วันนี้ผมจะพาสหายทุกๆท่าน มากิน มานอน และมารู้จักกับชุมชนบ้านถวาย หมู่บ้านบรรยากาศทุ่งนา แห่งอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ทำไมอยู่ปากเกร็ดไม่ตีออกอยุธยาไปดูนาล่ะ ทำไมต้องมาที่เชียงใหม่ ก็นั่นน่ะสิครับ เอาเป็นว่าทุกที่เนี่ยมีเสน่ห์เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองก็แล้วกันบ้านถวายเป็นชุมชนอยู่ห่างจากสนามบินและตัวเมืองเชียงใหม่ เพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น หมู่บ้านแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องงานฝีมือ งานไม้แกะสลัก ที่มีร้านเรียงรายเต็มสองข้างทางถนนเส้นเล็กๆ แม้ผู้คนที่มาเลือกซื้อเสพงานศิลป์อาจดูลดน้อยไปตามสถานการณ์โควิดและเศรษฐกิจไปบ้าง แต่วิถียังคงดำเนินต่อไปรอวันกลับมาของผู้คนครับ ขับลัดเลาะตามชุมชนและทุ่งนามาอีกนิด ก็จะเห็นป้ายบอกทางไปที่พักของเราเป็นระยะระยะ โต้งนาคอทเทจ หรือ จังเกิ้ลเดอคาเฟ่ มีทั้งส่วนที่เป็นที่พักและร้านคาเฟ่ เรียกว่าเป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว กับทำเลล้อมรอบด้วยรวงข้าว ที่พักสไตล์บ้านไม้ มีทั้งห้องพักที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว และห้องพักเดี่ยวที่มีสระรวมไว้ให้บริการส่วนกลาง สวัสดีสหายสายกลางแจ้งครับหนอนเต็นท์ EP นี้นะพาเพื่อนๆมาที่ชุมชนบ้านถวายครับอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นชุมชนและก็สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่และท่าอากาศยานนะครับตอนนี้ผมมาเช็คอินที่พักครับที่ชื่อว่า Jungle de Cafe นะฮะหรือว่าโต้งนาฮะจะเป็นร้านกาแฟรวมถึงรีสอร์ทนะฮะบ้านถวายมีอะไรเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูครับแต่ว่าผมมาเช็คอินที่นี่ก่อนครับที่ Jungle de Cafe นะฮะบ่าย 2ครับสามารถเช็คอินเข้าที่นี่ได้นะฮะห้องพักก็จะมีหลาย type มีทั้งสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับหรือว่าเป็นห้องพัก2คนก็มีห้องน้ำส่วนตัวเลยนะฮะราคาก็ลองเช็คหน้าเว็บดูแต่วันที่ผมเข้าพักก็น่าจะประมาณ 1,200 1,300 อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะพาไปกินกาแฟข้างบนนะข้างบนเขามีร้านกาแฟด้วยนะฮะรอบๆที่พักเนี่ยจะเป็นทุ่งนาหมดเลยนะครับหลังจากที่เราเช็คอินวันนี้กินกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปรอบๆด้วยครับแนะนำก็จะมีร้านข้าวนะฮะร้านข้าวที่แบบเป็นวิวทุ่งนาเช่นกันนะฮะเพื่อนๆมาแล้วก็ควรแวะนะอาหารอร่อยมากหรือจะเป็นชุมชนบ้านถวายนะฮะที่เขาขึ้นชื่อเรื่องไม้แกะสลักใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินไปดูครับ ห้องพักไทยที่ผมเลือกมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แต่ที่ผมชอบมากที่สุด ก็คือห้องน้ำที่แบ่งออกเป็น2ส่วน ก็คือส่วนที่อยู่ด้านในมิดชิด และส่วนที่เป็น Open Air รับบรรยากาศลูกทุ่ง ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งครับ กับราคาหลักพันต้นๆที่ไม่แพงมาก พร้อมอาหารเช้าสำหรับ2ท่าน ถือว่าดีงาม และก็เหมาะสมมากเลยครับจากส่วนที่เป็นที่พักเดินตามทางเดินไม้เพื่อพาสหายไปดูส่วนที่เป็นร้านคาเฟ่ ที่ต้องขอบอกเพื่อนๆครับว่ามีมุมถ่ายรูปชิคๆคูลๆเนี่ยเยอะมาก ตกแต่งสวยงามทั้งที่เป็นบรรยากาศน้ำตก บรรยากาศทุ่งนาและควาย รวมไปถึงสะพานเชือกข้างบนให้เดินไปถ่ายรูปดูวิวรอบๆร้านกาแฟและที่พัก สำหรับใครที่ไม่ได้มาพัก หรือมีเวลาที่เชียงใหม่เนี่ยไม่มาก ที่นี่ก็เหมาะกับการมานั่งเล่นชิลๆ สั่งเครื่องดื่มอาหารมาใช้เวลาที่นี่ รับบรรยากาศเป็นอย่างดีครับ ลืมบอก สำหรับอาหารเช้าที่เรามาพักที่นี่เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจุดทานอาหารเช้าเช่นกันครับ ให้บริการตั้งแต่เช้าจนถึง 10 โมงร้านเปิดนั่นแหละครับ นั่งทานกาแฟ รับลมผิวไหวตามยอดหญ้ายอดนา สักพักก็มีเสียงท้องร้องขึ้นมา ผมเลือกที่จะไปทานอาหารกลางวันข้างนอกครับ เพื่อไปกระจายรายได้สู่ชุมชน บ้านและร้านอื่นๆบ้าง ร้านที่ผมเลือกเนี่ยก็ไม่ไกลจากโต้งนาคอทเทจครับ ตามผมมาหรือจะจิ้ม GPS เมื่อท่านสะดวกตามมาก็ได้นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ร้านโรงหมี่หอมหวลแล้วนะครับ เป็นร้านข้าวในชุมชนบ้านถวายนะฮะ ราคาไม่แรงนะ 40-50 อย่างเงี้ยฮะ ทุกเมนู ก็ลองแวะมาดูกันนะครับ เพราะว่ารสชาติเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้ผมมาซ้ำนะครั้งที่2 รสชาติดีก็เลยอยากแนะนำต่อครับ นอกจากรสชาติที่ดีแล้วเนี่ยก็มีเมนูเลือกเยอะครับ มีบะหมี่ มีข้าวหมูแดง มีชาดำเย็น เยอะฮะ แล้วก็ 40-50 นะ กับวิวอย่างเงี้ย มีสะพานไม้ลงนานะฮะ เดินลงไปถ่ายรูปได้ครับ วิวสวยงาม นอกจากแวะกินข้าวเนี่ยก็เพื่อนๆมาถ่ายรูปนะ work รับรอง แวะมาครับ อร่อย เมื่อกลับมาจากโรงหมี่หอมหวน กลับมาที่โต้งนาคอทเทจของเราก็เย็นพอดี ใช้เวลากับสระว่ายน้ำส่วนกลางของที่พัก พอเริ่มหิวใหม่บรรยากาศค่ำๆ ก็มีเสียงดนตรีสด คลอเบาๆลอยมาจากคาเฟ่ หาเครื่องดื่มคู่ใจมานั่งชิลหน้าที่พักฟังดนตรีคลอก็ได้บรรยากาศอีกแบบครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบเสียงดังจนเกินไปแบบผม ที่นี่ก็เหมือนที่อื่นนะครับ ช่วงค่ำๆเนี่ยด้วยความที่มันธรรมชาติล้อมรอบตัวเราเนี่ย ยุงก็โหดเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็หายากันยุงไปนิดหน่อยนะครับ แต่ช่วงดึกๆเนี่ยเขาก็ไปแล้ว เช้าวันที่2ครับกับที่ Jungle Day Cafe นะฮะหรือว่าโต้งนาตอนนี้ประมาณ 8-9 โมงดีเขามีอาหารเช้าให้เรานะฮะ ก็สำหรับคนที่พักเนี่ยก็ทานอาหารเช้าได้ตั้งแต่ 8:30 ถึง 10 โมงนะฮะ
Hope it never ends.
ทริปหน้าของธรรมชาติจงเจริญ เรายังอยู่กันในพื้นที่เชียงใหม่นะครับ แต่ผมจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสธรรมชาติที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ กับที่พัก 2 คืน 2 สไตล์ ให้เพื่อนๆและสหายเนี่ยจิ้มเลือกตามสไตล์ของตัวเอง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยเช่นเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัวจ้า
Waiting for. I wanna know just what you're waiting for, waiting for. And you should know you're so beautiful. So let me know just what you're waiting for. I'm staring at my demons No, I ain't looking back. Oh, what do I believe in? The past is in the past. Gonna steal away tomorrow. Pay back the love we borrowed. Oh, we'll hope it never ends.